วันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ อัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานมอบรางวัลศิริราชเชิดชูเกียรติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในปีนี้ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ได้มอบรางวัลให้แก่บุคลากรในกลุ่มรางวัลต่างๆ ดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง เครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก เครื่องราชอิสริยาภรณ์ตระกูลจุลจอมเกล้า เหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาจำนวนหนึ่งท่าน กลุ่มที่สอง รางวัลดีเด่นระดับมหาวิทยาลัย ระดับชาติ หรือรางวัลทุกประเภทจากการจัดอันดับระดับนานาชาติหรือเทียบเท่า จำนวน ยี่สิบแปด ท่าน กลุ่มที่สาม ได้รับตำแหน่งประธานราชวิทยาลัย วิทยาลัย นายกสภาวิชาชีพ นายกสภามหาวิทยาลัย หรือนายกสมาคมวิชาชีพ ระดับชาติ นานาชาติหรือเทียบเท่า จำนวน สาม ท่าน กลุ่มที่สี่ ดำรงตำแหน่งทางวิชาการเป็นศาสตราจารย์ได้รับเงินเดือนขั้นสูง หรือดำรงตำแหน่งทางวิชาการเป็นศาสตราจารย์ ให้ได้รับเงินประจำตำแหน่งสูงขึ้นในครั้งแรก จำนวน สาม ท่าน กลุ่มที่ห้า รางวัลหรือการยกย่องตามที่คณะกรรมการพิจารณาเห็นสมควร จำนวน หก ท่าน ณ ห้องประชุมราชปนัดดาสิรินธร โรงพยาบาลศิริราช